ถึงไม่หล่อไม่รวย
แต่เล่นหวยนะครับ
อ๋อ เล่นหวย
เล่นหวย
เป็นคนชอบเล่นหวย
ใครบ้าจะเล่นนั่นล่ะ
สุมายา ถ้าเจ้าเสร็จธุระแล้ว เจ้ารีบกลับ
เอาไป
ฉันรักเธอระเมอเพ้อหา
อ๋อ นี่ก็เปลี่ยน
ยอดรักษาเมตตาสักนิด ฉันรักเธอเหมือนดังน้ำทิพย์เมตตาสักนิด ไม่คิดเปลี่ยนใจพี่ลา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 พี่ลาลาลา
เอ้า
อะไร
มึงไม่รับเขาแล้ว
แล้วใครอ่ะ
นั่นน่ะบัวขาวบอกประมุกอ่ะ
แล้วมึงไม่รับเขา
เขาเป็นผู้หญิง
เอาให้ผู้หญิงเหรอ
บัวขาวบ้านมึงมาสิเขาคือนางเอกสุชาดา
ใช่แล้วมึงไม่รับเขาล่ะ
แล้วยังไงเราคิดว่าแม่ให้รางวัลกู
มึงก็มัวแต่เหม่อมึงดูเขาเสียหายไหมล่ะ
มึงไม่รับกูล่ะ
เออ
โทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ขอเที่ยวหนึ่ง
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ ผู้ชายก็แน่จริง เชิญนะทำลิงแน่จริงเรามารัดกันมา
กลับไปซะ
เรามารัดกันมา เอามา เอามา
พี่บอกให้หยุดไง
เอามา
เขาตบหน้า
เขาตบกูวะ
ทำแบบนี้ นี่ถือว่าตบนี่อย่างดี
ตบอย่างดีนะ
ดีพี่ไม่ฆ่าเธอด้วยซ้ำไป
ทำไมฆ่าผู้หญิง
ก็รู้ว่าพี่ไม่ชอบ ก็ยังไม่ยียวนอยู่ได้
เออ ไปซะ
สงสัยน้องหนึ่งมันขี้สงสัยหิวเนื้อนมไข่ผัวไข่กันเล่า
ยังไงเนี่ย
ทำอะไรคนหล่อน่ารักไม่ต้องเอ่ยปากทักรักหรือเปล่ารักนางกองไม่จ๊ะพี่จ๋าจะให้พี่มา
ทำไมให้พี่ทำอะไร
ดูดนมจากเต้าแม่ลวนชวนเล่นพี่อย่าอ่อนแอนะทำเป็นนิ่งงันทำซึงยืนเชอน้องใหญ่เบลอพี่รู้หรือเปล่าไม่ต้องดื่มกระทิงแดง
โอ้โห ทำไม
ถ้าพี่หมดแรง
ที่จะไปชักว่าว
เอ๊ะกินนมจากเต้า
มาดื่มนมจากเต้า
จากเต้า
หนึ่งก็แล้วสองก็แล้ว เจ้ายังไม่หยุดการกระทำแบบนี้
น้องเจ็บนะแม่ทำเนื้อเต้นทำเล่นตัวถ้าเป็นหวาดกลัวไม่กล้าทำไมห่างเหเสน่หาไม่รู้จักภาษาผู้หญิงหรือน้องหนึ่งไม่มีอะไรเลยหรือพี่เป็นผู้ชายประเภทสอง
ฮะ
เฮ้ย
สำรวมเอาฉันไปอยู่ด้วย
เปล่า
ดกไทยเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเป็น
ไม่เป็น
เป็น
เป็นที่ไหนเล่า
เฮ้ยมึงนี่ออกเลยล่ะมึงนี่ออกเลย
ไป
หรือพี่ ผู้ชายประเภทสอง เห็นน้องหนึ่งแล้วไม่มอง ไม่เคยบอกพ้องเลยสักสิ่ง ถ้าพี่ได้เสียบอะไรจะเงียบเสียง ถ้าพี่ได้เสียบอะไรจะเงียบเสียง
ทำไม
เด้งยิ่งกว่าเตียงสปริงสปริง พี่
ระวังตัว นี่มา ยั่วยุ เลย แม่สุมายา จะดูท่า ดูที มาทำกวน ยวนยี ดูแล้วไม่ดีสะดิ่ง นี่ไม่สำรวยสวยสด
ทำไมจ๊ะพี่
พี่กลัว ไม่โสด ไม่สิ่ง
ดูสิจ๊ะพี่
เพราะว่านี่ถูกเออ โดนของมา
ใจแล้วเนี่ย เจ้าพี่
กลับไปซะดีๆ สุมายา
แล้วเรื่องการแต่งงานของเราแล้วเจ้าคะ
พระเจ้าอาได้มั่นหมายเอาไว้ แต่ยามนี้พี่ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ขอประวิงเวลา อยากจะใช้ชีวิตโสดให้มันมีคุณค่ามากกว่านี้ อยากจะชมธรรมชาติและสิงสาราสัตว์ ขอเวลาประพาสป่า เจ็ดสิบห้าปี
เฮ้ยเจ็ดวันก็พอแล้วที่หมายสิบห้าปีคน
อ๋อ เจ็ดวัน
เจ้าพี่จะไปป่า
จะไปป่า
สุมายาอยากไปด้วย สุมายาอยากดูช้าง
อยากดูช้าง
เขาว่าช้าง
ไม่ได้มันอันตราย
จะไปดูช้างหรือดูกระเจียวช้าง
เฮ้ย
ดูนั่นช้างงวงช้าง
สุมายาไม่เคยเห็นช้างเจ้าพี่
เหรอ ไปดม
ช้าง อย่าใกล้เด็ดขาดเพราะมันมีพิษร้ายแรง
เฮ้ยกูว่า
ห้ามใกล้ช้าง
อย่าใกล้ช้างไม่ได้
ไปไม่ได้
ไม่ไปก็ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าพี่รีบไปรีบกลับ อยู่ทางนี้สุมายาจะรอนะเจ้าค่ะ
รอกลับมาพี่จะแต่งแต่ถ้ายังไม่พร้อมพี่ก็ยังไม่แต่ง
เชิญพะยะค่ะ
นะน้องจะรอรีบไปรีบมานะเจ้าค่ะ
ไปเถิดทหารกูเออเอยออกเดินทาง สองเราไม่ระรางเอย เลยมุ่งหน้า
รับด้วยเก้า
เตรียมทางให้พร้อมเอย น้องคำนักจงเดินทาง เตรียมรับเอ่ย เรานี้
รับด้วยเก้าพะยะค่ะ
เสด็จประพาสป่า
เชิญพระองค์เสด็จพะยะค่ะเฮ้ยพวกเราเตรียมพลรบพลช้างพลม้าพระองค์เสด็จสู่พาดป่า
ไป